สนับสนุนโดยดีไว้เปลี่ยนคุณให้ขาวอมชมพู รับประกัน 7 วันเห็นผลโทร 1577
สนับสนุนโดยสาหร่ายทะเลย่างมาชิตะ อร่อยเนียบสาหร่ายเต็มๆ
คุณผู้ชมกำลังชมรายการคนดังนั่งเคลียร์วันนี้เคลียร์กับน้องกระต่ายสาว MAXIM ซึ่งกำลังเป็นประเด็นสังคมคนไม่รู้จะเข้าใจว่ากำลังจะไปแย่งสามีของคนอื่นเขาน่าอับน่าอายนะคะโชคดีที่หนูมีโอกาสมานั่งเคลียร์กับเราในวันนี้นะคะทราบว่ามีรูปวาบหวิวส่งมาให้หนูด้วยเหรอคะ
เดี๋ยวก่อนนะคะไม่เคยมีความคิดที่จะแย่งสามีใครค่ะ
ขอประทานโทษนะคะประเด็นนี้กลัวคนเขาไม่รู้เขาจะเข้าใจ
ถ้าคิดจะแย่งก็คงจะเล่นด้วยแล้วก็ตอบรับแล้วก็ไปหาที่คอนโดแล้วค่ะ
ค่ะครับ
แต่อันนี้ไม่เคยไปหาค่ะ
ค่ะเข้าใจค่ะยังไม่ทันได้ไปหาค่ะมีข่าวขึ้นมาซะก่อนนะคะ
ค่ะ ถึงไม่มีข่าวก็ไม่ไปหาค่ะ
ค่ะเดียนจำนนค่ะนะคะน้องกระต่ายเจ้าขาถามต่อนนี้หนึ่งนะคะได้ข่าวว่ามีการส่งภาพวาบหวิวมายั่วยวนกวนกิเลสหนูออกบ่อยๆเป็นภาพเยี่ยงไรคะ
พี่เขาก็มีการส่งมาจริงๆค่ะแต่ภาพวาดวิวที่ว่ามันไม่ถึงขนาดโรคจิตขนาดแบบพี่เขาคงไม่โรคจิตขนาดส่งภาพแบบเปลือยตัวเองหรือว่าโชว์อย่างว่ามาหรอกค่ะเขาคงไม่โรคจิตขนาดนั้นมั้งคะ
แต่ภาพประมาณไหนคะ
ก็อาจจะส่งรูปผู้หญิงกับผู้ชายจูบกันมากู๊ดไนท์มาสวัสดีตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้แบบเยอะอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ค่ะ
อุ้ยตายแล้วถ้าเปรียบเป็นผักนะคะเดียนก็ว่ามะเขือเปราะนะคะผ่ามาเม็ดในเยอะมากเลยค่ะเช้าเย็นเช้าเย็นเลยเหรอคะ
<laughs> ค่ะ
เหรอคะยังไงคะเช้าตื่นขึ้นมา Good morning darling
ไม่ขนาดอาจจะไม่ขนาดทุกวันแต่เวลาเขามีเวลาเขาก็ส่งมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ เรียกว่าพอว่างก็คิดถึงเรา
อ่า
จนกระทั่งหนูคิดว่านี่คือความจริงใจไหมคะ
คือตั้งแต่เริ่มต้นจากคุยกันเขาก็แบบมีการถามว่าครอบครัวเป็นใครพ่อแม่เป็นใคร ทำงานอะไรเกิดที่ไหนตอนนี้พักอยู่ที่ไหนมีบ้านอยู่ที่ไหนบ้างคือถามเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัววันๆกระต่ายทำอะไรบ้างกระต่ายทำงานอะไรอยู่บ้างก็คือแบบพูดคุยปกติกันไปเรื่อยๆก็คือมีการคุยอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อย
แล้วก็ถามหน่อยสิคะว่าเขาไอ้ที่เขาส่งรูปมาให้หนูนี่เขาส่งมามีเจตนาอะไรตามรูปมาด้วยไหมคะเขาเขียนอะไรมาไหมคะ
ๆก็ส่งรูปผู้หญิงกับผู้ชายจูบกัน
เหรอคะ
ค่ะ
เหรอคะแล้วเขาส่งภาพตัวเขาเองมาด้วยหรือเปล่าคะ
บ่อยๆก็มีบ้าง
เอาเหรอหล่อไหม
<laughs> หล่อไหมเหรอคะพี่เขาก็เป็นคนหล่อนะคะ มีเสน่ห์
แต่งตัวสุภาพผู้ดีใส่สูทผูกไทหรือว่าผ้าน้อยชิ้น
ใช่ ใช่ ประมาณนั้น เอา <laughs> ก็ มันก็มีบ้างทั้งสองลักษณะ
เหรอคะถามหน่อยสิคะในตลอดระยะเวลาที่พูดคุยกันทางไลน์เนี่ยนะคะขอโทษนะคะคุยกันนานนานไหมคะทางไลน์กว่าจะใช้โทรศัพท์ฮัลโหลคุยกันนะคะ
อืม ค่ะส่วนมากจะเป็นคุยทางไลน์ค่ะ
ค่ะ แล้วเขาคุยทางไลน์เนี่ยเขาให้ความหวังอะไรกับชีวิตหนูไหมคะ
อื ให้ความหวังไหม
เป็นแฟนกันไหมฉันจะเลี้ยงดูปูเสือเธออย่างนั้นอย่างนี้รถคันหนึ่งบ้านหลังหนึ่งเพชรทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามว่า <laughs> ให้ความหวังไหมตอบได้เลยว่าให้แต่ไม่ขอบอกแล้วกันว่าเป็นเรื่องอะไร
เอาเหรอคะ แต่หนูดูออกใช่ไหมคะว่ามาหลอกหนูหรือว่าจริงใจคะ
หลอกหรือจริงใจเหรอคะ คนที่มีแฟนอยู่แล้วแล้วคิดจะมาเข้ามาหาเรานี่มันหมายถึงอะไรคะ
เขาอาจจะกำลังเลิกกับแฟนหรือเปล่าเขาก็เลยเตรียมสำรองไว้
ไม่รู้นะคะแต่สำหรับหนูหนูคิดว่าคนที่มีแฟนอยู่แล้วและเข้ามายุ่งกับหนูทุกคนก็คือคนที่ไม่จริงใจ ถ้าไม่ใช่ พี่ฟุกเขาไม่คุยด้วยถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่คนในวงการด้วยกันอาจจะด่าตะเลิดไปแล้วค่ะ มาทำอย่างนี้ได้ไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะมันไม่เหมาะแต่ด้วยความที่เป็นพี่คนหนึ่งที่เคารพแล้วแบบตั้งแต่ตอนกระต่ายเด็กๆตอนกระต่ายยังไม่ได้อยู่ในวงการก็เคยติดตามผลงานของพี่เขามาไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มารู้จักตัวตนของพี่เขาจริงๆก็เคยปลื้มเมื่อก่อนเคยปลื้มเมื่อก่อนนะคะเคยปลื้ม
หนูก็ปลื้มเขาเลยทันทีที่รู้จัก ค่ะ
อือหือ
หนูคิดว่าอย่างน้อยที่สุดเป็นคนนี้หนูก็เลยให้เกียรติคุยด้วย
ใช่ให้เกียรติคุยด้วย
แต่ขอโทษนะคะถ้าเดียนจะถามนะคะเห็นว่ามีภาพคู่นะคะไปนั่งจุกกรูกันสองคนอย่างเงี้ยนะคะถามกันหน่อยสิคะหนูก็เป็นประมาณหมาหยอกไก่หรือเปล่าคะก็อ่อยๆไว้เผื่องาบทีหลังหรือเปล่าหรือเก็บไปสำรองอะไรไหมคะตัวหนูอะค่ะ
ค่ะ คือหนูคงไม่ทำอย่างนั้นให้ทะเลาะกับคนของหนู
อ๋อ
ซึ่งภาพอันนี้มันเพิ่งจะหลุดออกมาหลังจากที่มีภาพแชทหลุดออกมาแล้ว
ค่ะ
คือเป็นหลังจากนั้น ก็ มันเป็นการเอาลง IG เอาลง Facebook ของหนูกับเพื่อนหนูตอนที่ไปทานข้าวร้านพี่ฟุกเขาที่สุขุมวิท24
ค่ะ
ก็คือ
ไปหลายคนไหมคะ
ไปหายคนค่ะ
อ้าวทำไมรูปมันออกมาเหมือนหนูคุยกันสองคนน่ะ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิตอนไปทานข้าวก็แบบไปกับกลุ่มเพื่อนผู้หญิงด้วยกันค่ะที่เรียนด้วยกันไปกัน4คนค่ะก็นั่งกันทั้งเพื่อนทั้ง4คน
มันดูแปลกๆนะคะ อ๋อนี่ไงคะโอ้ยถ้า
นี่ค่ะอันนี้คือรูปจริงๆค่ะ
แต่ เมื่อกี้นี่มันหลายคนน่ะ
ใช่จริงๆแล้วคือเซตนี้ค่ะมากันหลายคนเห็น
อันนี้เนี่ยสองคนดูสิเนี่ยถ้ามันเยิ้มนะคะทั้งหนูและเขาอ่ะ
สังเกตดูว่ามันเป็นชุดเดิมที่ใส่ เพราะฉะนั้นไม่ได้มา2คนแน่นอนค่ะ
ว่าจะไปอีกทีหนึ่งก็ได้หรือเพื่อนกลับแล้วหนูแวะไปใหม่อีกรอบหนึ่ง
ไม่ทราบนะคะว่าเอาภาพ2คนมาเพื่อตั้งใจที่จะทำอะไรแต่จริงๆแล้วอยากจะบอกว่า ชุดที่ใส่ก็คือชุดเดิมและวันที่ไปก็มีเพื่อนผู้หญิงไปด้วย4คนค่ะ
ค่ะ
ก็พี่ฟุกก็มาดูแล take care ตามสไตล์ของเจ้าของร้าน
หนูไปกินจ่ายตังค์เขาหรือเปล่าหรือไปกินฟรี
ก็มี discount แล้วก็มีแบบว่าสั่งแชมเปญนู่นนี่ให้กินฟรีค่ะ
ฟรีบอ เอาเหรอคะ
เครื่องดื่มแบบไม่อั้น
ทำไมหนูไม่ชวนทำไมรู้ว่าเราจะได้กินด้วยอะล่ะคะ
<laughs> เนาะเราน่าจะรู้จักกันเร็วกว่านี้
เหรอคะ แล้วหนูมีส่งภาพอะไรไปให้เขาบ้างไหมคะเป็นการตอบแทนอย่างเช่นภาพตอนหนูกำลังใส่เสื้อ Maxim เหวี่ยงแล้วก็เต้นเลื่อยเป็นจิ้งเหลนเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยหนูมีส่งไปยั่วยวนเขาไหมคะ
<laughs> ยั่วยวนเหรอ ถ้าเรียกว่ายั่วยวนมันคือด้วยลุคที่หนูถ่ายหนังสือเซ็กซี่เขาก็เห็นรูปพวกนี้อยู่แล้วอะค่ะ
เหรอคะเห็นแว่วๆมาว่าเขา
ค่ะ อาจจะเป็นลักษณะหนึ่งที่ทำให้เขาแบบว่า ไม่ให้เกียรติหนูหรือว่าอะไรอย่างงี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าแบบด้วยคือเรทหนูเป็นลุคผู้หญิงที่แบบว่าถ่ายเซ็กซี่ใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นคนที่แบบเป็นผู้ชมทางบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะคิดว่าหนูแบบเป็นลุคเป็นผู้หญิงที่ดูแรงดูแบบ
ใช่
อีนี่ต้องแรงอ่ะต้องร้ายอ่ะเพราะด้วยลุคเซ็กซี่ใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วไม่อยากให้รีบตัดสินคนนะคะถ้าคุณยังไม่รู้จักกระต่ายดีพออย่าเพิ่งรีบตัดสินได้ไหมคะบางทีแบบ ผู้หญิงคนนี้อาจจะไม่ได้แรงที่คิดก็ได้นะคะ
อืมน้องกระต่ายคะเห็นด้วยข่าวว่าเขาก็มีให้หนูส่งรูปเซ็กซี่ของหนูไปให้เขาดูบ้าง
อันนี้หนูไม่อยากพูดถึงค่ะ
เหรอคะแล้วหนูได้ส่งไปไหมคะ ก็คงส่งในรูปที่หนูถ่ายใน Maxim ไอ้ในหนังสือท่าเหล่านั้นใช่ไหมคะ
อันนี้ก็คือทุกคนก็หาดูได้อยู่แล้วเพราะว่า ผลงานของหนูหนูก็มีการเอาลง IG ซึ่งพี่ฟุกเขาก็มี IG ของหนูอยู่แล้วค่ะ
ค่ะอาจารย์ถามหนูอีกหนึ่งประโยคได้ไหมคะอาจารย์เข้าใจนะคะว่ามันเป็นสิทธิของหนูที่หนูมีสิทธิ์ที่จะพูดความจริงให้สังคมทราบว่าหนูไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มและหนูไม่ได้มีเจตนาที่จะไปยุ่งกับสามีของคนอื่นด้วยการที่หนูแสดงความบริสุทธิ์ใจแต่ถามนิดนึงสิคะหนูไม่กลัวเขาแฉกลับในสิ่งอื่นๆที่หนูอาจจะพลาดพลั้งไปหรืออะไรหรอคะ
คือความจริงก็ต้องเป็นความจริงนะคะหนูก็อาจจะมีที่แบบมีส่งไปบ้างอย่างเช่นคิดถึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอันนี้หนูก็ยอมรับ เพราะ เราคนเราคิดถึงกันอะบางทีอาจจะไปในฐานะพี่ชายแบบเคยเจอกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพอไม่เจอกันก็อาจจะมีคิดถึงกันบ้าง
อืม
แต่มั่นใจว่าระหว่างที่คบกันคือแบบเราทำทุกอย่างเพื่อให้มันเป็นแค่พี่กับน้องจริงๆค่ะ
ขอโทษนะคะหนูต่ายค่ะเรื่องราวทั้งหมดมันปรากฏออกมาจากโทรศัพท์ของหนูคนเดียวเลยถ้ามีคนเขาสงสัยว่าเจตนาสร้างเรื่องให้ตัวหนูดังและมีเรตติ้งกับการปล่อยคลิปพันอย่างนี้เพื่อให้หนูเกิดเนี่ยหนูจะว่ายังไงคะ
ค่ะ ค่ะหนูก็ไม่โกรธคนที่คิดอย่างนี้นะคะเพราะว่าถ้าเป็นหนูหนูก็มีสิทธิ์คิด หนูยอมรับค่ะถ้าคนแบบเล่น iPhone ใช่ไหมคะก็จะรู้ว่าภาพที่หลุดอ่ะมันมาจากน่าจะมาจากฝั่งโทรศัพท์หนูจริงๆอันนี้หนูก็เข้าใจแต่หนูไม่ได้เป็นคนปล่อยจริงๆค่ะ
อืม
ภาพทั้งหมดหนูมีการคุยกับพี่ฟุกแล้วคือภาพที่เห็นจากมือถือหนูมันคือตรงกันใช่ไหมคะหนูไม่ได้มีการตัดต่ออย่างที่พี่เขาพูดว่าหนู
ค่ะ
แต่หนูไม่ได้เป็นคนปล่อยเวลาหนูคุยกับพี่เขาอาจจะมีบ้างที่หนูมีการก๊อปส่งให้เพื่อนดูเฮ้ยแบบมีปรึกษาเพื่อนปรึกษาพี่ๆทำไงดีพี่เข้ามาแบบเนี้ยแล้วเราแบบเราก็มีแฟนอยู่แล้วอะเราจะตอบยังไงอะไรเงี้ยก็มีปรึกษาบ้างว่าเนี่ยพี่เขาเล่นกับเราหนักขนาดนี้เลยนะเว้ยแบบเนี่ยว่างช่วงนี้ว่างไหมให้ส่งให้ไปหาคอนโดอย่างเงี้ยหนูก็เลยส่งไปให้เพื่อนๆดูจริงๆค่ะ
อืม
แต่ด้วยความที่หนูมีแฟนมีคนที่หนูคุยอยู่อะค่ะหนูไม่จำเป็นจะต้องสร้างประเด็นนี้สร้างกระแสขึ้นมาเพื่ออะไรคะเพื่อจะให้หนูเสียคนของหนูเหรอคะ หนูคิดว่าหนูมีคนที่หนูดีพร้อมอยู่แล้ว คนที่หนูคุยตอนนี้เขาดีพร้อมในทุกๆด้านหนูไม่พร้อมที่จะเสียเขาไปค่ะเขาเป็นของจริงเขาไม่ได้กลวงค่ะ
อืมอาจารย์ถามหนูหน่อยสิคะที่หนูมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจหรือสะเทือนใจเที่ยวนี้เพราะว่าเหมือนประมาณว่าเขาดูถูกหนูหรือเปล่าเขาว่าประมาณว่าหนูง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูไปทำอะไรล่ะคะลูกเขาถึงได้ทำเหมือนดูถูกว่าหนู
มากค่ะ
so easy อย่างนั้นนะคะ
ใช่หนูเสียใจมากนะคะใช่สิหนูมันไม่ดังหนูอยู่ในวงการปีนี้ยังค่ะปี5แต่หนูก็แบบ สำหรับบางคนยังไม่รู้จักหนู แต่หนูบอกได้เลยว่าหนูไม่จำเป็นจะต้องสร้างกระแสกับเรื่องผู้ชายแบบนี้ใช่ไหมคะเพื่อจะให้หนูดัง
อืม
หนูไม่จำเป็นค่ะ ทุกวันนี้หนูก็มีงานด้วยตัวของหนูเองอยู่แล้วในทุกๆวันหนูไม่จำเป็นจะต้องมีกระแสแบบนี้ค่ะ
แล้วหนูคิดยังไงล่ะคะหนูไปเจาะแจ๊ะคุยกับเขาไปจนกระทั่งมันเกิดเป็นเรื่องหนูคิดว่ามันเป็นความผิดของหนูไหมคะเนี่ยที่ปล่อยเลยเถิดมาขนาดนี้ค่ะ
หนูก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะเพราะว่าที่บ้านหนูก็รับไม่ได้ พ่อกับแม่โทรมาดูตำหนิหนูทั้งที่ชีวิตหนูไม่เคยทำเรื่องเสียหาย
อืม
หนูไม่เคยทำให้เขาเสียใจแต่เหตุการณ์นี้
อืม
หนูทำให้พ่อกับแม่เสียใจ พ่อกับแม่บอกหนูไปคอนโดเขาจริงหรือเปล่า
อืม
คือข้อความที่มันออกมามันดูแรงค่ะชวนไปคอนโด แต่ถามว่าหนูได้ไปไหมหนูไม่ได้ไปนะคะหนูมีคนของหนูอยู่แล้วอย่างที่บอกเขาดีพร้อมเขาไม่ได้กวงอ่ะเขาของจริงอ่ะ หนูไม่พร้อมที่จะเสียเขาไป
สรุปแล้วถามจริงๆเลยนะคะหนูขาหนูตั้งแต่หนูรู้จักเขาทางไลน์แล้วก็ say hello say hi กันปะชะเจอหน้าตากันกี่ทีคะหนู
เคยเจอเฉพาะตอนที่ไปทานข้าวจริงๆค่ะเพราะว่าหนูเป็นคน
แค่ที่ร้านนั้นหนเดียวนั่นน่ะเหรอ
ไม่ใช่ครั้งเดียวค่ะเคยไปทานข้าวมากกว่าหนึ่งครั้ง
โอ้เหรอตาย่แล้ว
แต คือหนูทานข้าวร้านพี่เขาก่อนที่จะแบบคุยแบบจีบกันอะไรอย่างนี้
อ๋อหนูเคยไปทานข้าวก่อนหน้าที่จะรู้จักเขาแบบสนิทสนม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะหนูไปกับใครก็ไปกับเพื่อน
เพราะว่า หนูชอบทาน ซูชิ ชอบทานของดิบแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะแบบสดมากๆอะไรเงี้ยค่ะซึ่งร้านเขาก็แบบเป็นร้านที่แบบอาหารสดและอร่อยซึ่งหนูไปทานอยู่แล้วไม่ได้มีเจตนาอะไรทั้งสิ้นและวันที่หนูไปทานพี่นาตาลีก็อยู่
ๆแล้วหนูรู้ได้ไงคะวันไหนเขาจะมีของสดหรือไม่สด
อ๋อคือทางร้านจะมีการโปรโมทค่ะว่าเป็นวันอังคารกับวันพฤหัสซึ่งพี่ฟุกก็เขาก็ไลน์บอกหนูอยู่แล้วว่าถ้าไปวันอังคารกับวันพฤหัสนะ
โอ้เขาไลน์บอกหนูด้วยอืม
ค่ะเพราะหนูชอบทานอาหารอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งตอนที่หนูไปหนูไม่มีเจตนาอะไรทั้งสิ้นเพราะพี่นาตาลีก็อยู่ แต่ถามว่าเขามี take care พิเศษไหมมีเพราะว่าพี่นาตาลีเขาเข้าร้านไปแป๊บเขาก็ไม่อยู่ใช่ไหมคะเขาก็ออกไปเขาก็แบบมาดูแล take care พิเศษที่โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมานั่งด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหนูเคยไปในวันที่
ซึ่ง
คุณนัทลีไม่อยู่เคยไปไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
อ๋อแล้วหนูไปกันทีหนึ่งกี่คนคะ
คือวันที่หนูไปแล้วนาตาลีไม่อยู่ก็คือพี่ฟุกก็ไม่อยู่ค่ะพี่นาตาลีไม่อยู่พี่ฟุกก็ไม่อยู่ค่ะ
อ๋อ อ
อันืคือเขาไม่อยู่หนูก็ไปค่ะเพราะว่าคือแบบไม่ได้มีเจตนาอะไรไปทานข้าวกับเพื่อนๆใช่
ม เราก็แค่ไปกินข้าวแต่หนูสัมผัสได้และรู้สึกใช่ไหมคะว่าเขา take care เราพิเศษอาหารก็พิเศษปลาหมึกหรือหอยก็ตัวโตยังมีแชมเปญ
อันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่ามีเพื่อนๆในวงการหลายคนที่เขาบอกว่าเขาไปทานร้านพี่ฟุกพี่ฟุกก็แบบมีการดูแล take care ดีอย่างนี้กับทุกคนค่ะ
อ๋อฉันก็ได้ข่าวนะคะแต่กับหนูก็พิเศษหน่อยได้ข่าวว่าหนูก็ได้แชมเปญฟรีใช่ไหมคะ
อ่าฮะเขาก็ดูแลดี
โอเคนะคะพอพูดถึงแชมเปญฟรีก็หัวเราะออกเมื่อครู่นี้น้ำตายังไหลอยู่เลยนะคะพักเบรกสักครู่หนึ่งแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวกลับมาเคลียร์กันต่อช่วงหน้าเพราะได้ข่าวว่าฝ่ายชายประกาศนะคะว่าคุยกันหลังไมค์เดี๋ยวเราตกใจค่ะไอ้หลังไมค์นี่มันคือเรื่องอะไรนะคะเป็นห่วงน้องสาวของเดียนนะคะว่าจะเวอะหวะทีหลังอะค่ะขอขอบคุณดีไว้เปลี่ยนคุณที่ขาวอมชมพูรับประกัน7วันเห็นผลโทร1577และขอขอบคุณสาหร่ายทะเลย่างมาชิตะอร่อยเนียบสาหร่ายเต็มๆเดี๋ยวเคลียร์ต่อนะครับ
สนับสนุนโดยดีไว้เปลี่ยนคุณให้ขาวอมชมพู รับประกัน 7 วันเห็นผลโทร 1577
สนับสนุนโดยสาหร่ายทะเลย่างมาชิตะ อร่อยเนียบสาหร่ายเต็มๆ